안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER กันนะครับกับนี่เลย คลิปจากรุกะภริตาและโรรานะครับ มาขายเท่ด้วยขายขำด้วย แล้วก็มาแข่งกันแย่งพี่แพรนะครับ จีบน้องแพรละหนึ่ง รับบทตัวละครกันแบบว่าคนหนึ่งมามาเท่ feel นักร้องแรปเปอร์ อีกคนหนึ่งเนี่ยก็แบบมาสวยๆนะครับ ยืนนิ่งๆก็มีคนเนี่ยมาจีบมารุม พี่รุกะเนี่ยกำลังจะแบบร้องเพลงแซวเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วโรร่ามาปาดนะครับรับบทนางปาดหนึ่งเข้ามาพร้อมกับตุ๊กตา เป็นตุ๊กตาสล็อตนั่นเองนะครับรู้เลยว่าเป็นตุ๊กตาของใคร และนี่น่าจะเป็นห้องอะไรบางอย่างห้องพักของพี่รุกะแน่นอนมีตุ๊กตาสล็อตแบบนี้ เป็นความน่ารักมากเลยที่เกิดขึ้นนะครับรุกะเขาเนี่ยก็แพรวพราวมากด้วยเท่สุดๆนะครับรู้เลยว่าภริตาเนี่ยจะแพ้ทางเพราะอะไร กลั้นขำกลั้นยิ้มกันสุดๆนะครับภริตายืนมองพี่รุกะเนี่ยเขา keep cool ทำตัวเท่พร้อมกับไม้ที่ทำมาจากไม้ถูพื้น แต่สุดท้ายนางปาดของเราโรร่ามาพร้อมกับตุ๊กตาน่ารักน่ารักพุ่งหาพี่แพรอย่างไวแต่สุดท้ายรุกะก็ยังขอแบบว่าอย่ามายุ่งนี่มันของฉันนะนี่มันคนของพี่ feel แก๊งพี่ใหญ่นะครับจะไม่ยอมเสีย member ไปคลิปนี้เนี่ยแฟนๆบอกว่าขายขำกันหนักมากเด็กๆเขาเนี่ยชอบเล่นอะไรแบบนี้ชอบรับบทเป็นตัวละครหนึ่ง สอง สาม สี่กัน เห็นบนเวทีเนี่ยเท่ๆ fierce fierce นะครับแบบว่า crush crush จะเซ็กซี่เซ็กซี่บนเวทียังไงก็ตาม แต่ว่าพอด้านล่างอยู่ในห้องอยู่ในหอกันปุ๊บก็รับบทตัวละครหนึ่ง สอง สาม สี่เล่นละครคุณธรรมกันตลอดเลยและนี่คือความน่ารักนะครับของรุกะภริตาแล้วก็โรร่านั่นเองที่มาลงคลิปข้างใน TikTok แล้วก็ใน ไอ จี ใครดูแล้วขำกันบ้างคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับหรือว่าหลงความเท่ของพี่รุกะนักร้องไม้ถูพื้นคนนี้คอมเมนต์มากันได้เลย อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาอัปเดตกันก็เป็นเรื่องของพี่คอปเปอร์ที่พูดถึงนะครับว่าอยากไปเกาหลี พี่เขาบอกว่าอยากไปเกาหลีเลย เพราะว่าจะไปหาน้องสาวนั่นเอง ตอนแรกเนี่ยทางรายการเขาก็แซวๆกันนะครับว่าพี่คอปเปอร์เนี่ยจะไป scout สำหรับคอนเสิร์ตทัวร์หรือเปล่า แต่ว่าพี่คอปเปอร์ก็บอกว่าอยากไปหาน้องสาวจะไปหาแคนนี่นั่นเอง ซึ่งแฟนๆเขาก็แบบสองคนพี่น้องเนี่ยเขารักแล้วก็คิดถึงกันมาก พี่เปอร์คงคิดถึงน้องแหละ ไม่มีใครเล่นด้วยไม่มีใครแกล้งเลย เวลาอยู่ที่บ้านก็อยากจะไปเล่นอยากจะไปหาน้องสาวเขาที่เกาหลีใต้นั่นเองนะครับ เป็นพี่น้องที่อยู่ห่างกันแถมยังแบบไม่ค่อยมีเวลาทั้งคู่ด้วย เพราะว่าต้องทำงานด้วยแล้วก็เป็นคนดังทั้งสองเลย พี่ก็เป็นคนดังเป็นนักร้องอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็ทำงานยุ่งมาก น้องสาวเองเนี่ยก็ไปเป็นนักร้อง K-pop เป็นไอดอล K-pop อยู่ที่เกาหลีใต้ยิ่งไกลแล้วก็ยิ่งยุ่งด้วย ดังนั้นหาเวลาเจอกันยากมากๆ แต่ว่าพี่ก็คิดถึงอยากจะบินไปที่เกาหลีเพื่อไปหาน้องไปเยี่ยมน้อง เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะมี moment พี่เปอร์เนี่ยบินไปเกาหลีไปหา Chiquita หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆตอนนี้เจ๊แคนมีคนคิดถึงอยู่ที่ประเทศไทยแล้วหนึ่งคือพี่ชายนั่นเอง คลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย สวัสดีครับ อันยอง